ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Ajex Gamer และแน่นอนครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Cabal Mobile นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงเรื่อง ที่มีการอัป patch ไปเมื่อวานนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่อง ค่าดันแพงนะครับ แล้วก็ ดันที่ลงออโต้ได้นะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาหลายดันแล้วนะครับ ส่วนจะเป็นดันไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ
ตุนมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม Cabal คุ้มสุดถูกสุดใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น พับ จี Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมนะครับ ต้องมีแอดนำหน้าด้วย ตุนมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารัก พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ไม่มีวันหยุด อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ ถูกคุ้มชัวร์ต้องตุนมากับพอยต์สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากเติมเกม ลิงก์เติมเกมอยู่ใต้คลิป
อ่ะโอเคนะครับ เรื่องค่าดันแพงนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะว่าราคามันดีดขึ้นมาเยอะกันแค่ไหนนะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยลงไปบ้างแล้วนะครับอ่าดันที่มันแพงขึ้นมานะครับ อ่าทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ shop dungeon นั่นเองนะครับ ราคาดันนะครับถูกปรับขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดันหนอนนะครับ ดันลาวา ดันน้ำแข็ง ดันรถไฟพวกนี้นะครับ หรือแม้จะเป็นพวกดัน awake นะครับก็ถูกปรับขึ้นเช่นกันนะครับ นี่นะขึ้นหมดเลยนะครับ ดันงูนี่ น่าจะปรับขึ้นด้วยนะครับอ่าดันไข่ฟ้านะครับ แล้วก็ ดัน งูอเวกนะครับ ปรับขึ้นหมดเลยนะครับ อันนี้น่าจะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ดันเทมจีนนะครับเทมจีนก็น่าจะมีการปรับนะครับ ขึ้นไปที่ ห้า เอ็ม แล้วนะอ่า แล้วก็ดันปีกนะครับ ดันปีกน่าจะเท่าเดิมนะครับ ราคาดันพวกนี้ก็น่าจะเท่าเดิมนะครับสำหรับดัน ที่สูงๆนะครับ อ่าเท่าเดิมอยู่นะ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับพวกดันที่ปรับราคาขึ้นนะครับ ก็ เนื่องจากนะครับเขามีการปรับให้ดันพวกนี้นะครับ มันสามารถลงแบบออโต้ได้นะครับ มันก็เลยมีการปรับขึ้นนั่นเองนะครับ และดันที่สามารถลงออโต้ได้นะครับ ผมก็ได้มารวบรวมไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพวก awake นะครับอ่าดันหนอนดันน้ำแข็ง ดันรถไฟ ดันลาวาพวกนี้นะครับอ่าลงออโต้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาในส่วนของดัน หนึ่งร้อยสี่สิบ awake นะครับอ่าก็สามารถออโต้ได้เช่นกันนะครับ รวมไปถึงดันปีกนะครับอ่าดันปีกก็สามารถลงออโต้ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตั้งแต่ดัน ร้อยสิบ นะครับอ่าดัน ร้อยสิบ ขึ้นมาหาดัน ร้อยสามสิบห้า นะครับ พวกนี้นะครับสามารถ auto ได้หมดแล้วนะครับนะ ดัน ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า สองอันเลยนะครับ แล้วก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้า ส้ม ร้อยสามสิบห้า เขียวพวกนี้นะครับ สามารถ auto ดันได้หมดแล้วนะครับ ก็ ถือว่าสบายขึ้นนะครับอ่าถือว่าสบายขึ้น แต่ว่า ค่าดันแพงนะครับอ่าค่าดันก็จะถูกดีดตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ราคาดันแพงนะครับ แต่ราคาหิน ถ้าหินยังถูกอยู่แบบนี้นะครับ ไม่มีคนลงนะ ผมว่าราคาหินราคา M พวกนี้น่าจะขึ้นด้วยแหละนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ดันพวกนี้นะครับ ด้านล่างสุด ดันพวกนี้นะครับ ยังไม่สามารถลงแบบ auto ได้นะ อ่า ก็ยังลงเป็นปกติอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกดันใหญ่เนาะ ก็อาจจะ auto ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้า auto ได้นะ แต่ก็ตอนนี้ยังไม่มีปรับให้ auto ได้นะ ก็ยังลงแบบธรรมดาอยู่นะครับสำหรับพวกข้างล่างนี้ แล้วก็จะมีเพื่อนๆบางคนนะครับ ที่บอกว่ามัน auto ได้แค่รอบเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ มันสามารถ ทำให้มัน auto ซ้ำได้นะครับ โดยการกดเข้าไปตัวดันเลยนะครับ สมมุติเราจะลงดัน ร้อยสามสิบห้า เขียวเนี่ยนะครับดันบอลเขียวเนี่ย อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ดันบอลเขียวนะครับ ก็ให้เราติ๊กไปที่ อ่า repeat นะครับอ่าตรงนี้นะ เห็นไหมที่ผมติ๊กเครื่องหมายถูกไว้นะครับ ติ๊กไปที่ repeat นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าของมันนะครับ การตั้งค่าของมันนะครับ มันก็จะสามารถตั้งได้ถึง ห้าสิบ นะครับ หรือว่า ไม่จำกัดเลยนะครับอ่าอันนี้ลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จำกัด หรือว่าถ้าเราต้องการกำหนดรอบของมันนะครับ ก็ตรงนี้ได้เลยนะ ห้ารอบ สิบ รอบก็ว่านไปนะครับอ่าอย่างผมอยากจะตั้งไปที่ สิบ รอบนะครับ อ่าผมก็ตั้งไว้แค่นี้นะครับ ส่วน หัวข้อถัดไปนะครับข้างล่างนะ ใช้ gem นะครับ เมื่อ item เข้า dungeon หมดนะครับ ตรงนี้ถ้าเราติ๊กไปนะครับ มันจะใช้ gem ของเราในการเข้า dungeon ในกรณีที่ dungeon ที่เราซื้อไว้ในคลังเนี่ยหมดนะครับอ่ามันถึงจะไปใช้ในส่วนของ gem นะ อันนี้ผมติ๊กออกนะครับ แล้วก็จะมีหยุดเมื่อล้มเหลวไม่สำเร็จนะครับ อันนี้นะครับถ้าเรา เคลียร์ดันไม่ได้นะครับ เวลาหมดก่อนนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะหยุดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ทำการลงดันต่อนะครับนะก็จะไม่มีการลง auto ต่อนะ ก็คือจบเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการหยุดเมื่อคลังเต็มนะครับ หยุดเมื่อคลังเต็ม ก็อยู่ที่เราตั้งไว้นะครับ เราจะตั้งไว้ให้มันเต็มที่เท่าไหร่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หยุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หยุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หยุดนะครับ อันนี้แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นกดยืนยันนะครับ อ่ากดยืนยันเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ กด เข้าเกมไปได้เลยนะครับอ่ากดลงดันไปได้เลย หลังจากที่มันจบดันแล้วนะครับ มันจะวนดันให้เรานะครับ เหมือนพวกดันไข่ฟ้านะครับอ่าเหมือนดันไข่ฟ้า เหมือนดันงูอเวกเมื่อก่อนนี้นะครับ ที่มันสามารถวนดันได้นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ สำหรับใครที่บอกว่า เอ้ยมันลงได้รอบเดียวรอบเดียวนะครับ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าเก็บของนะครับ ก็มีการปรับใหม่เข้ามาด้วยนะครับ ถือว่าละเอียดกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ลงไปที่ option ด้านล่างนะครับ มันก็จะมี auto สอง auto นะ auto function battle นะครับ แล้วก็ auto function gain นะครับ อันนี้นะครับ ให้เรามาตั้งที่ auto function gain นะครับ ในส่วนของการเก็บของนะอ่าปกติเลยนะครับ มันจะตั้งให้เราหมดนะครับ อ่าเดี๋ยวเลื่อนมาดูข้างบนก่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเก็บไอเทม auto นะครับ ก็คือตรงนี้นะ ถ้าเราปิดนะครับ ก็คือปิดทั้งหมดเลย ไม่เก็บอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ให้เราเปิดไว้นะครับ แล้วก็ไอเทมที่เกี่ยวข้องนะครับ ไอเทม craft ที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้ก็เปิดไว้เลยนะครับ แล้วก็ไอเทม quest นะครับ เปิดไว้เช่นกันนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอาวุธแล้วก็ชุดนะครับ ไอเทมของพวกนี้นะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ก็คือไม่เก็บอะไรเลยนะ แต่ถ้าเราเปิดนะครับปุ๊บ มันจะเก็บให้เราหมดนะ ให้เรามาติ๊กออกนะครับ Epic None นะครับ ให้เราติ๊กออกนะ แล้วก็พวกนี้นะครับ ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับ อ่า Craftsman นะครับ Craftsman เก็บไว้นะ พวกชุดหรือว่าอาวุธ Craftsman นะครับ ให้เก็บไว้นะครับ อ่า พวกนี้ติ๊กออกให้หมดนะครับ เราจะเก็บพวกที่เป็นแอมนะครับ นี่นะ ที่เป็นแอมแล้วก็เป็นฝาท่านพวกนี้นะครับ แล้วก็ พวก อ่า Craftsman นะครับ แล้วก็ master นะครับ เราจะเก็บแค่นี้นะครับ ตั้งไว้แค่นี้พอนะครับสำหรับการลงดัน ไม่งั้นกระเป๋าเราเต็ม เร็วนะครับ ส่วนต่อไปด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสล็อตนะครับ ไม่มีสล็อตไม่เก็บนะครับ หนึ่งสล็อตเราก็ไม่เก็บนะครับ เราจะเก็บเฉพาะของที่มีสองสล็อตนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บ การตั้งค่า auto นะ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วน auto function battle เนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีพวก อ่า เปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนหัวข้ออะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ก็มีการเติมเลือดเติม เอ็ม พี ปกติเลยนะครับ อ่ะสำหรับการลงดันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะสำหรับการลงดันนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการอัพ patch ใหม่มานะครับก็จะมีการตั้งค่า auto นะครับแล้วก็การเก็บของนะครับอะไรพวกนี้นะครับก็หวังว่านะครับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับทุกคน